สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กันที่เรื่องราวของเจลีกครับเป็นเรื่องของสุภโชคสารชาติ ที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเขา fever จริงๆครับหลังจากที่ทำแอสซิสต์ได้ สื่อญี่ปุ่นต่างๆ นานาก็พูดถึงเขากันเป็นอย่างมากครับสำหรับสุภโชค โดยหลังจากที่จบแมตช์ที่ซัปโปโรสามารถเอาชนะโชนันเบลมาเร่ไป 5-1 เกมนั้นก็เป็นสุภโชคที่ทำแอสซิสต์ได้นะครับ ซึ่งหลังจากผ่านเกมนั้นมา 1 วันโค้ชมิชาเองก็ส่งสุภโชคลงตัวจริงอีกครั้งนะครับในศึกเจลีกอีลิส ซึ่งเป็นลีกสำรองที่เน้นในผู้เล่นอายุต่ำกว่า 21 ปี รวมถึงผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่และชุดเยาวชนได้มีโอกาสลงแข่งขัน เอาง่ายๆเลยก็คือว่ารายการนี้เป็นรายการที่ส่งเสริมผู้เล่นเยาวชน และก็ผู้เล่นชุดสำรองของทีมชุดใหญ่ที่ไม่ได้ลงสนามมีโอกาสลงเล่นมากขึ้นนะครับ ซึ่งซัปโปโรก็อยู่ร่วมในกลุ่ม B นะครับร่วมกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโยโกฮาม่าเอฟซีโชนันเบลมาเล่ชิมิสึเอสพาวและก็นาโกย่าแกรมปัส ซึ่งนัดนี้เป็นการแข่งขันนัดแรกนะครับในศึกฟุตบอลเจลีกอีลิสลีก โดยซัปโปโรก็มีผู้เล่นชุดใหญ่อยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นดักรัสโอลิเวล่าและก็มิลานทูชิตหรือว่าไทก้านาคาชิมะ และก็สุภโชคสารชาติ นอกนั้นก็เป็นนักเตะชุดเยาวชนนะครับประกอบไปด้วยโชตะนิชิโนะโชระอิกาวะ และโทยะนากามูระ ซึ่งเกมในครึ่งแรกเนี่ยซัปโปโรออกนำโชนันเบลมาเร่ไปก่อนนะครับ 1-0 จากลูกโหม่งของมิลานทูชิตในนาทีที่ 21 ของเกม ซึ่งเขาก็ยิงได้แล้วนะครับ ก่อนที่จะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ดังกล่าว ซัปโปโรนำ 1-0 แล้วก็สุภโชคออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ เข้าสู่ครึ่งหลังครับสุภโชคเองก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 55 ของเกม จากนั้นก็โดนโชนันตามตีเสมอ 1-1 ในอีก 3 นาทีถัดมา สุภโชคออกปั๊บโดนยิงปุ๊บเลยครับ และถัดมาในนาทีที่ 73 ครับโชนันเบลมาเร่ก็ได้ประตูแซงขึ้นนำซัปโปโรเป็น 2-1 ซึ่งก็จบเกมลงด้วยสกอร์นี้ครับทั้งคู่ก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้ทำให้จบการแข่งขันโชนันเบลมาเร่เปิดบ้านเอาชนะซัปโปโรไป 2-1 ในศึกเจลีกอีลิสลีก สุภโชคลงตัวจริงถึง 55 นาทีนะครับนัดนี้โค้ชมิชาก็ยังไม่หนำใจครับ ขอลองอีกสักหน่อยนะ ซึ่งมิชาเองก็ได้ออกมาพูดถึงสุภโชคนะครับกับการประเดิมลงสนามในเจลีก โดยเขาบอกว่าต้องชื่นชมนักเตะของเราทุกคนที่มีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่ง และหวังว่าเราจะรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ และก็ยังพูดถึงสุภโชคด้วยครับว่าสุภโชคเองเขาได้รับโอกาสลงเล่นในเกมนี้ เขาค่อนข้างปรับตัวได้ดี และผมเองก็รู้สึกพอใจที่เขาสามารถลงสนามและเล่นตามแท็กติกที่เราวางเอาไว้ นี่ก็เป็นคำพูดของโค้ชมิชานะครับหลังจากที่สุภโชคประเดิมสนามในเจลีกนัดแรก และก็ทำแอสซิสต์แรกได้ ดูแล้วสาเหตุที่โค้ชมิชาส่งสุภโชคลงตัวจริงอีกหนึ่งนัดในศึกฟุตบอลเจลีกอีลิสนี้นะครับอาจเป็นเพราะว่าอยากเห็นฟอร์มสุภโชคแบบเต็มๆ เพราะว่านัดที่เจ้าตัวทำแอสซิสต์ได้เจ้าเช็คลงเล่นไปเพียง 20 กว่านาทีเท่านั้นนะครับนัดนี้โค้ชมิชาเองก็ให้ลงเล่นแบบเต็มๆ 55 นาทีก็น่าจะได้เห็นฟอร์มการเล่นกันบ้างแหละครับก่อนที่นัดต่อไปซัปโปโรจะต้องดวลกับวิสเซลโคเบนะครับ ในวันที่ 13 สิงหาคม ต้องรอโอกาสว่าสุภโชคจะมีโอกาสได้ลงหรือเปล่าในนัดที่เจอกับวิสเซลโกเบ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับก็เป็นเรื่องของสุภโชคครับที่สื่อกีฬายักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น ออกมาชื่นชมสุภโชคครับว่าจะตัวน่าทึ่ง ซึ่งสื่อกีฬาอย่างนิกกันสปอร์ตครับสื่อกีฬาชื่อดังของญี่ปุ่น ก็ออกมาตีข่าวการลงสนามเกมแรกของสุภโชคนะครับพร้อมจัดแอสซิสต์ในเกมที่ซัปโปโรบุกเอาชนะโชนัน 5-1 และเป็นชัยชนะเกมแรกในรอบ 6 นัดนะครับ โดยนิกกันสปอร์ตก็ออกมาบอกว่ามิดฟิลด์ทีมชาติไทย เดบิวต์เจลีกทำแอสซิสต์เป็นเกมที่สุดตื่นตาของเจ้าตัว ซึ่งในเนื้อหาข่าวก็บรรยายถึงไฮไลท์ของเกม และจังหวะแอสซิสต์ของสุภโชคพร้อมกับบทสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกเกมแรกที่ได้ลงสนามและทำแอสซิสต์ได้ด้วย ซึ่งสุภโชคก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นว่า มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมในการลงเล่นนัดแรก ส่วนจังหวะแอสซิสต์เขาให้เครดิตเพื่อนๆ เพราะเกมนี้ภาพรวมทั้งทีมเล่นได้ดี และสื่อญี่ปุ่นก็ยังยิงคำถามอีกนะครับว่าอีก 10 เกมที่เหลือต่อจากนี้ มีเป้าหมายอย่างไร เจ้าตัวก็บอกว่า สถิติส่วนตัวอาจจะไม่ได้โฟกัสมาก และอยากจะมีส่วนร่วมกับทีมให้มากที่สุด นี่ก็เป็นคำพูดของสุภโชคสารชาตินะครับ ที่สื่อญี่ปุ่นออกมาตีข่าวว่าเป็นเกมที่น่าทึ่งนะครับ สุดตื่นเต้นของเจ้าตัว เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งของซัปโปโรเลยครับ ชนะในรอบ 6 นัด ก่อนหน้านี้ก็มีเสมอมีแพ้นะครับ แต่นัดนี้ก็กลับมาชนะ ซึ่งเป็นนัดที่สุภโชคลงนัดแรกด้วยนะครับ ซึ่งนัดต่อไปจะพบกับวิสเซลโกเบรอติดตามกันได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมเย็นวันนี้ทีมชาติไทย U19 จะพบกับทีมชาติเวียดนาม U19 ในศึกฟุตบอลทันเนียนครับ ฟุตบอลสี่เส้าของเวียดนามนะครับที่ทีมชาติไทยรับเชิญไปร่วมแข่งขัน จะแข่งขันกันในวันนี้ครับเวลา 18:30 น.รอชมทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับ U19 ตอนนี้ก็ฟอร์มกำลังดีเลยครับ ฟอร์มกำลังเข้าที่ อย่าลืมติดตามกันนะครับ เอาละครับคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ